หัวข้อในหนังสือมีการสำรวจค้นพบดินแดนใหม่ การสำรวจขั้วโลกเหนือและใต้ การค้นพบเมืองโบราณ การพิชิตเทือกเขาที่สูงที่สุด การค้นพบหลุมฝังศพ
ก็สวัสดีครับวันนี้เราจะมาแนะนำหนังสือนะครับก็คือนักสำรวจนะครับผมก็หัวข้อของหนังสือเล่มนี้นะครับก็จะมีการค้นพบดินแดนใหม่การพิชิตเทือกเขาแล้วก็การค้นพบอ่าขั้วโลกเหนือขั้วโลกใต้หลุมฝังศพเมืองโบราณแล้วก็อาจจะมีเมืองอืมหลุมฝังศพนะครับก็การพบดินแดนใหม่เนี่ยก็จะมี
มาโคโปโล คริสโตเฟอร์ โคลัมบัส
อเมริโก เวสปุชชี วาสโก ดากามา
เฟอร์ดินานด์ แมกเจลแลน เจมส์ คุก เดวิด ลิฟวิงสโตน
แล้วก็การสำรวจขั้วโลกเหนือและขั้วโลกใต้นะครับก็จะมี
โรเบิร์ต แพร์รี่ ฟิตซ์จัส แมนเซ
ซาโลมอน ออกูส อองรี โรอาล อามุนเซน โรเบิร์ต เอฟ สก็อตต์
แล้วก็การพิชิตเทือกเขาสูงที่สุดในโลกนะครับก็จะมี
เทนซิง นอร์เกย์ เอ็ดมันด์ ฮิลลารี
แล้วก็การสำรวจขุดค้นพบเมืองโบราณนะครับก็จะมี
เอนริก ชลีแมน
แล้วก็การขุดขุดค้นพบหลุมฝังศพฟาโรห์ของอียิปต์นะครับก็จะมี
โฮเวิร์ด คาร์เตอร์
นะครับก็ทุกอย่างเนี่ยก็จะอยู่ในหนังสือเล่มนี้นะครับเพราะว่าหนังสือเล่มนี้เนี่ยก็จะมีการสำรวจเนาะก็คือจะครบเลยไม่ว่าจะเป็นการสำรวจค้นพบดินแดนใหม่ไม่ว่าจะเป็นอเมริกาการขึ้นไปเอ่อค้นพบเทือกเขาเอเวอเรสต์เนี่ยก็จะมีนะครับประมาณนี้ครับขอบคุณครับ